เต็มตะกร้า
น้องอู้กินยังไง
ใส่ในนี่กะละมังเอา
ใส่กะละมังก่อนใส่กะละมังก่อน
ใส่กะละมังก่อน
ยีเด้อ
นี่เอา
เราอยากรู้น้ำหนัก
นี่ช่างอยู่
เดี๋ยวมาตะช่างออกมาเลย
เบาๆจะได้ไม่ตายไป
โอ้เกือบ3 กิโล เกือบ3 กิโลครับเพื่อนๆนี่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 เกือบ3 กิโลนะเนี่ย สุดยอดเลย โอ้โหดู นี่
เจ้าเนี่ยกินจับถ่ายรูปจังอยู่เจริญเจริญนะ
ใส่ถังก่อน
มันเอา
คัดแต่ปลาช่อนลงไปเลย
เอาตัวใหญ่
มาใหญ่เลี้ยว
ตัวหนึ่ง
3 โลไหม2 โล 8
ถ่ายรูปดิ
ต้องจับให้มัน นี่ไม่ใช่เมื่อยที่จับปลาดีกว่า
ไม่ยอมแพ้ไม่ยอมแพ้
ตายไหม
โอ้
คนนี้จับอยู่เลย
ใส่2 โล ใส่โล1 โลโล2